สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับพ้อกันมื้อนี้มาชวนญาติพี่น้อง ฝึก ท่อนขึ้นหัวลายแห่ แบบหย่อนๆเป็นแห่ลายแห่หย่อนๆนะครับ หลังจากที่ผมลงไปแล้วคลิปที่แรกเป็นท่อนขึ้นหัวเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นท่อนขึ้นหัวคือกันนะเป็นลายแห่หย่อนๆแบบหย่อนๆเนาะครับมาเฮามาเอา ตัวโน้ตกันเลยครับก่อนอื่นก็เคียงสายกันครับผม A minor มีลามีครับ สายล่างมี มีตรงกับภาษาอังกฤษ E ครับ สายสองสายกลางนี่ล่าตรงกับภาษาอังกฤษ A สายสามนี่มีต่ำหรือมีผู้เฒ่าตรงกับภาษาอังกฤษ E ครับผมแล้วเฮากับปิดไว้ครับ ประหยัดทานเนาะครับเนาะ เป็น A minor มีลามี จำง่ายๆเหล้าขวดหนึ่งเหล้าขวดหนึ่งเนาะครับ สำหรับไล่แห่ท่อนขึ้นหัวไล่แห่แบบโยนๆผมสิขอเล่นน้ำลองไปก่อนจักรอบก่อนเนาะครับ มาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ ลา ลาที่ลาลาที่ลาลาลาเขาใส่สายสองเป่านะครับ ที่ ลาที่ลาลา ลาที่ลาลาที่ลาลา ที่ลาซอนมีซอนลา ซอนเขาใส่สายสามช่องสามครับ ทีลาซอนมีซอนลา มีเฮาก็ใส่สายสามเป่าครับ มี ขันเฮากดลงไปมันสิเป็นซ่อนครับ ขันปล่อยดีด สายสามนี่มันก็สิเป็นมีคือเฮาตอนตั้งสายเนาะครับ สายหนึ่งมี สายสามก็มีครับสายเป่า ครับ นี่คือมีผู้เฒ่าตอนเฮาตั้งสายเนาะครับนี่คือมีวัยรุ่น อ้าวเริ่มไหมครับท่อนแรกแถวแรกครับลาที่ลาลาที่ลาลาที่ลาซอนมีซอนลาที่ลาลาที่ลาลา แถวสองก็คือกันกับแถวแรกครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ ลาโดลา โดเลมีโดเลมี เอาไหมครับลาโดลาโดเลมีโดเลมี ต่อไป ลาซอนมีเล ลาซอนมีเล มีโดเลมี ลาซอนมีเลมีโดเลมี ครับเอาต่อกันครับแถวที่สาม ครับต่อไปอีกครับ โดเลมีซอน โดเลมีมีซอนลาโดเล มีมีโดเลมีสายหนึ่งเป้าครับ ต่อไปมีซอนลามีเขาใส่สายสามเป้า แล้วก็ซอนลา มันจะเป็น ครับ แถวที่สามเริ่มไหมครับลาโดลาโดเลมีโดเลมี ลาซอนมีเลมีโดเลมี โดเลมีมีซอนลา มีสายสามครับสายสามเป่าแล้วก็ ซ่อนสายสาม ช่องสาม แล้วก็ล่าสายสอง มันก็สิเป็น ครับต่อไปเป็นแถวที่4แถวที่4ก็คือกันกับแถวที่3เลยครับ ครับมี4แถวครับทั้งหมด1กับ2ซ้ำกัน3กับ4ก็ซ้ำกัน นะครับมาเฮามาทบทวนกันเลยครับ1 2 3 4ครับผม นี่ครับมี4แถวให้เฮาค่อยๆฝึกเอาเฮาสิเคยได้ยินอยู่ดอกครับ คณะกลองยาวนี่ก็นิยมเอาไปใส่คือกันนะครับท่อนไล่นี่วันเราเอาอีกรอบนึงนะครับ ครับ แต่ละแถวเขาเล่น2เถือนะครับมี2แถวรวมแล้วก็เป็น4แถวครับ ให้เฮาค่อยๆฝึกเอาสำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ บ่อยได้จบแล้วบัดที่นี่คันเฮาสิ เล่นต่อไปอีก สิเอาไล่โยนๆมาใส่ก็อาจสิเป็นเอาผมขอหยิบยกไอ้ตัวอย่างเอาไล่นี่ขึ้นมาเนาะครับ กสิประมาณนี้นะครับเป็นเขาเอิ้นว่า ไล่ ทางภาคเหนือครับ บางคนก็เอิ้นว่าคำเมือง นะครับ อีกชื่อหนึ่งที่ มากับเป็นอิหยังอะ ปราสาทไหวไล่ปราสาทไหวครับ กับมวลดีคือกันนะครับเอามาใส่ก็ได้บัดดอก กะประมาณนั้นนะครับ คันเฮาบ่เอาไล่นี่เข้าไปใส่ กะสุดอยู่ส่ำนั้นก็บ่ไปหยังครับ ครับให้เฮาค่อยๆฝึกเอาครับฝึกทีละเล็กละน้อยแล้วเอามาจอดกันเอามาต่อกัน ครับอีหยังก็บ่ยากเกินเฮาฝึกครับเฮาฝึกค่อยๆฝึกเอา อย่าฟ้าวท้อครับ บ่ยากครับให้เฮาฟังดูๆครับ ตัวโน้ตผมพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอาครับแล้วก็เปิดฟังดูๆ ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าอยากเห็นซากว่านี้ก็ มือแตะหน้าจอขึ้นสัญลักษณ์ทางเทิง คือหัวน็อตอยู่ขวามือให้เฮาเอามือไปแตะ เห็นมันได้ขึ้นแถวสักละอยู่ข้างหน้าเฮาไปเลือกเอาความเร็วในการเล่นปกติ เฮาไปกดความเร็วในการเล่นปกติกดปุ๊บมันสิขึ้น100มันมี100มี 0.75 มี 0.50 ให้เฮาเลือกเอา อัน 0.50 นี่มันช้าเป็น slow motion คัน 0.75 มันคือสิพอดีคันตอนเล่นอยู่นั่นน่ะ อันนี้คือ100วันดอกครับคัน 0.75 นี่ 0.75 มันก็สิประมาณ คัน 0.50 ก็สิเป็น เฮาสามารถแจะตามได้เลยวันดอกครับ แจะแบบ slow motion แล้วก็เฮากดหยุดแล้วก็ แจะนำก้นเพิ่นว่าง่ายเป็นแบบแจะเพลงของครูบาอาจารย์ได้ก็ได้ครับที่เป็นวิดีโอเนาะครับผม นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเฮานำมาฝากกัน คลิปของผมจ้ะครับจังมื้อนี้เนาะครับ ขึ้นไล่แห่ แบบโยนๆนี่ บ่แม่นเป็นการฝึกนะครับเป็นการส่วนกันมาฝึกเป็นการแชร์ประสบการณ์ ครับ บ่แม่นเป็นการฝึกบ่แม่นเป็นการสอนนะครับฝึกร่วมกันครับผมก็ฝึกอยู่คือกันนะครับ อย่างขี้ไล่ก็ ผม เอาตัวโน้ตมาฝาก คือเที่ยงที่สบายใจกว่าวันนะครับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเอาตัวโน้ตมาส่วนพี่น้องฝึกครับ ผมลืมบอกไปว่าเขาใส่นิ้วซี่กับนิ้วกลางก็ได้หรือนิ้วซี่กับนิ้วนางก็ได้นะครับตามสะดวก ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ ครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาครับผมโชคดีครับ